สิ่งประดิษฐ์นะครับ นี่ฮะ มันคืออะไรเนาะ ปกติมีแต่ด้ามมีแต่ตัวนี้นะ เสริมตัวนี้มา สาเหตุที่ต้องทำก็เพราะว่าอย่างนี้ฮะ นี่ครับ เกลียวล้มเกลียวอะไรเงี้ยเราก็แบบ ที่ตาบเกลียวนะ เป็นตัวตาบเกลียว อันนี้เป็นไดตาบ M12 นะครับ คูณเกลียว 1.1.5 นะ ฮะเนี่ย นะที่ทำอย่างนี้เพราะว่าปกติมันจะมีด้ามอยู่ มันจะมีด้ามอยู่นะ เนี่ยด้ามอย่างนี้ เนี่ยด้าม อันนี้คือตัวใส่ตัวตามเนาะแล้วก็มีด้ามอยู่ตรงนี้ นี่ฮะด้ามทั้งสองฝั่งเลย นะแล้วก็ใส่ตัวตามไป ตามอย่างนี้ แล้วเวลาหมุน มันก็จะติดเนี่ยติดเสาอื่นเห็นไหม อย่างนี้มันจะติดเสานะก็เลยนี่ เอาบล็อกเสียมา ใส่ นะตอนแรกเชื่อมแล้วเชื่อมไม่ติด ก็เลยใส่กาว2ตัน นี่นะใส่ตัวไดเกลียวไปละ แล้วก็ใส่นี้ได้เลย ใส่เข้าไปเห็นไหมนะ มันจะได้ไม่ติดน็อตตัวอื่น ครับใส่ไป นี่พอเราใส่ไปปุ๊บ ใส่ไปได้ปุ๊บนะมันไม่ติดละ ไม่มีด้ามมาติดน็อตตัวอื่นแล้วนะครับเราก็ใส่กอแกกนะ หมุนได้แล้ว ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาล้างเกลียวได้สบายนะครับตอนนี้ ล้างเกลียวได้สบาย อันนี้เกลียวมันดีอยู่นะอะแดปเตอร์มันใหม่ๆ นะฮะเราล้างเกลียว เหตุผลที่ต้องล้างเกลียวบ่อยๆนะ เวลารถมาก็นี่ครับไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับต้องเปลี่ยนเสา เพราะว่ายิงอัดเข้าไปบางทีไม่รู้ว่าเกลียวมันล้มหรือเปล่า ก็ทำให้น็อตขาดได้อันนี้คือน็อตขาด อันนี้ไม่เกี่ยวเละมา ปัญหาเล็กๆนะครับ ที่ไม่มองข้าม นี่นะฮะ ตัวช่วยสำคัญ